สวัสดีครับ วิทย์ V.Sight ครับ วันนี้มาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับแว่นตาและการมองเห็นครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เรื่องการวัด วี เอ อี พี นี้เราจะมาคุยกันเรื่องจะทำยังไงหากระดับสายตาของเรามองไม่เห็นเลย แม้กระทั่งชาร์ตที่ตัวใหญ่ที่สุดครับ ถ้าอ่านไม่ได้แม้แต่ชาร์ตตัวเลขที่ใหญ่ที่สุดครับ ให้ผู้ที่ถูกวัดเดินเข้าใกล้ชาร์ตมาถึงระยะ สิบ ฟุต ถ้ายังอ่านไม่ได้อีก ค่อยเดินเข้าไปถึง ห้า ฟุตครับ ถ้าอ่านได้ที่ระยะ ห้า ฟุต ก็จะบันทึกค่าเป็น ห้าทับสองร้อย หมายถึงเราอ่านได้ที่ระยะใกล้ขนาด ห้า ฟุตครับ ในขณะที่คนปกติ สามารถอ่านได้ถึง สองร้อย ฟุต ในระยะที่ไกลมากๆครับ ในตัวเลขบรรทัดนี้ ถ้ายังอ่านไม่ได้อีก เราจะใช้วิธี counting finger ครับ คือการนับนิ้วครับ เราจะชูนิ้วมือให้ออกห่างจากหน้าผู้ถูกวัด หนึ่ง ถึง สอง ฟุต แล้วให้ผู้ที่ถูกวัดนับนิ้วของเรา ถ้าเขานับถูก สองถึงสาม ครั้ง ถือว่าเห็นในระดับนี้ครับ การบันทึกค่าจะเป็น ซี เอฟ at สอง ฟุตครับ ถ้ายังอ่านไม่ได้หรือว่ายังบอกไม่ได้ว่ามีกี่นิ้วครับ การวัดต่อไปจะเป็นการวัดแบบ hand motion คือ ผู้ที่ถูกวัดจะสังเกตทิศทางของการโบกมือของเรา ที่ระยะประมาณ สอง ฟุต ถ้าผู้ที่ถูกวัดบอกทิศทางได้ แสดงว่าการเห็นในระดับ hand motion หรือบันทึกค่า เอช เอ็ม ครับ จะทำยังไงต่อถ้าเกิดว่าไม่สามารถบอกทิศทางของมือของเราได้ การวัดต่อไปจะเป็นแบบ projection of light ก็คือการใช้แสงไฟส่องในทิศทางต่างๆ ให้เขาบอกครับว่าเราส่องทิศทางไฟมาจากทิศไหน ถ้าเขาสามารถบอกทิศทางได้ถูก ถือว่ามีการมองเห็นในระดับ พี เจ หรือว่า projection of light ครับ จะทำยังไงถ้าเห็นแสงแต่บอกทิศทางไม่ได้ เขารับรู้ว่ามีแสงครับ แต่บอกทิศทางไม่ได้เลย การรับรู้ว่ามีแสงเราจะบันทึกค่า light perception ครับ หรือว่า แอล พี ถ้าเกิดว่าไม่เห็นแม้แต่แสงเลย ก็คือไม่มีการตอบสนองของแสงเลยครับ จะถือว่าการมองเห็นเป็นแบบ เอ็น แอล พี ครับ หรือว่าบอดสนิท ก็คือ no light perception แล้วก็จะมีการวัดระยะใกล้ การวัดสายตาระยะใกล้ ก็จะใช้แผ่น near chart ครับ เป็นแผ่นเล็กๆ ใช้แผ่นทดสอบ near chart อ่านที่ระยะประมาณ สี่สิบ เซน หรืออาจจะใกล้กว่านั้น หรือถ้าเกิดวัดเพื่อทำแว่นก็อาจจะใช้ระยะที่เขาใช้งานปกติเลย ตัวเลขที่เรียงจากใหญ่ไปหาเล็ก จะเหมือนกับตัวเลขการอ่านชาร์ตระยะไกลเลยครับ การวัดก็คือวัดทีละข้างเหมือนเดิม ใช้แสงให้เพียงพอครับ บันทึกค่าในลักษณะเดียวกันกับการวัดระยะไกล การวัดระดับการมองเห็นทั้งใกล้และไกลมีความสำคัญมากครับ หากรู้สึกตัวว่าตัวเองมองไม่ชัด ควรมาตรวจระดับการมองเห็นกับร้านแว่นที่มีความชำนาญ หรือนักทัศนมาตร หรือจักษุแพทย์ครับ เพราะจะช่วยประเมินระดับสายตาและสามารถใช้ติดตามภาวะการเสื่อมลงของสายตาได้ครับ ถ้าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ ฝากติดตาม V.Sight ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ